เครดิตผู้แปล อย่าลืมไปสนับสนุนเพจผู้แปลด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็แบบนี้ เวลาล้างจานก็ทำประมาณนี้แล้วกัน ขนาดแค่น้ำยาล้างจานยังดูตื่นเต้นขนาดนี้ เพราะเป็นของที่ไม่มีในโลกนั้นละมั้งนะ ยังมีอีกหลายๆอย่างที่ต้องสอนอยู่ แต่ก่อนหน้านั้นต้องเตรียมของใช้ในชีวิตประจำวันให้เธอก่อน เป็นอะไรไหม ก๊อกตัวนี้มันแรงนะ โอเค เรียงลำดับความสำคัญใหม่ ต้องซื้อไอ้นั่นก่อนอย่างแรกเลย ผ้า ผ้าเช็ดตัว เอามาดูนี่สิ ในนี้นะมีชุดชั้นในให้เลือกอยู่เยอะเลย เลือกอันที่คิดว่าเหมาะเอาเองนะ ก็ว่าอยู่แล้วล่ะนะ งั้นก็เอาเป็นว่าใช้นิ้วจิ้มไปก็พอ อันนี้ แล้วก็อันนี้สินะ กับอันนี้เหรอ โอเค ที่เหลือก็แค่กดสั่งซื้อ ขนาด ชิบหายแล้ว จะว่าไปไม่เคยคิดเรื่องขนาดบาร์มาก่อนเลย เออ ลองค้นหาดูก่อนแล้วกัน รอบอกคือการวัดส่วนที่อยู่ด้านบนของเต้านม ให้จับหน้าอกไว้แล้วทำการวัด รอบตัวคือการวัดส่วนที่อยู่ใต้ราวนม ทำการวัดโดยให้แนวสายตาตรงอยู่ในแนวนอน อย่างนี้นี่เอง ฉันแค่ต้องจับ แล้วก็ทำตาให้ตรง แล้วก็วัดเองนี่ จะไปทำได้ยังไงล่ะเว้ย ว้า ดูยังไงก็ไม่ใช่เรื่องที่ผู้ชายจะทำได้ อย่างหน้าตาเฉยชัดๆ แต่ที่นี่ก็ดันไม่มีใครทำได้นอกจากเราอีก ไม่สิ รอเดี๋ยวก่อน งั้นก็ให้เบลน่าเป็นคนทำเองก็ โอเค วัดรอบตัวเสร็จสิ้น แค่คิดซะว่าเป็นการคำตรวจร่างกายก็พอแล้ว ถ้าตั้งเป้าว่าจะเป็นหมอแล้วของแค่นี้น่ะ แต่ว่าต่อไปคือ รอบอก รีบทำให้จบๆไปดีกว่า แถมการไปจับหน้าอกก็ดูจะไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นด้วย ส่วนที่อยู่ด้านหน้าของเต้านม แล้วก็แค่จับสายวัดให้มาชนกัน วัดไซส์เสร็จแล้ว แค่นี้ก็กดสั่งซื้อได้แล้ว การตอบสนองเมื่อกี้มันอะไรกัน วัดเสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้วล่ะ เอาล่ะ ได้เวลาไปอ่านหนังสือ หืม อะไรนะดูชุดอยู่เหรอ แต่ดูสนใจน่าดูเลยแฮะ โอ้ มีส่วนลดค่าจัดส่งด้วย ราคาน่าโดนเลยนะเนี่ยเจ้านี่ ปกติก็ใส่แต่ชุดเดิมๆด้วย งั้นซื้อไปด้วยเลยแล้วกัน วันถัดมา ซื้อของออนไลน์สมัยนี้มาส่งเร็วดีแฮะ นี่ไงของที่สั่งเมื่อวานมาถึงแล้วนะ อ๋อ อันนี้เป็นชุดชั้นใน แล้วก็อันนี้เป็นชุดไว้ใส่ อ๋อ ลองสวมดูสิ ฉัน เธอ เอ๊ะ เพิ่งรู้ตอนนี้เหรอ ฮะ อะไรนะ อย่าบอกนะว่า คิดว่าเลือกชุดให้คนอื่นน่ะ เดจาวู ไม่มีรอบสองหรอกนะ นั่นน่ะเป็นชุดของเธอ นะ นี่หยุดนะ เอาไปว่านั่นน่ะเป็นของที่ซื้อมาสำหรับเธอ คิดซะว่าเป็นของตัวเองเถอะ เบลน่า ถึงก่อนหน้านี้จะเคยพูดไปแล้วแต่ว่าเธอน่ะไม่ใช่ทาสแล้ว เธอจะแต่งตัวแบบเด็กผู้หญิงธรรมดาก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะ คิดซะว่าเป็นของขวัญจากฉัน แล้วช่วยรับไปทีจะได้ไหม ถึงจะลองพูดประโยคชวนอายออกไปก็เถอะ แต่คงจะไม่ไหวสินะ ก็ ก็ออกมาดูดีเลยไม่ใช่หรือไง อะไรกันเนี่ย น่ารักพอตัวเลย ถึงจะดูสั้นไปหน่อยก็เถอะ เหงื่อออกเยอะเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวจะไปเอาผ้าขนหนูมาให้นะ กางเกงใน มาอยู่บนนี้ ก็หมายความว่าข้างล่างนั่น เบะ เบลน่า ไอ้นั่นไม่ใช่ผ้าขนหนูนะ ดูเหมือนก่อนอื่นคงต้องสอนตั้งแต่คอนเซปต์ของชุดชั้นในสมัยใหม่ให้เป็นอย่างแรกก่อน